สวัสดีค่ะที่ปรึกษาการขายดิวนะคะ วันนี้เนี่ยดิวรู้สึกยินดีและภูมิใจนำเสนอรถยนต์รุ่นพิเศษของทาง Mazda นะคะ นั่นก็คือรุ่น 100 ปี Anniversary Edition นะคะ ซึ่ง Mazda เนี่ยได้ผลิตรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยออกมาเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีของทาง Mazda นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะคะ นั่นก็คือ Mazda 2 Mazda 3 และ Mazda CX-30 ค่ะ ทั้ง 3 รุ่นนี้ค่ะก็จะมีเพียงสีเดียวเท่านั้น นั่นก็คือสีขาวนะคะ Snowflake White Pearl ค่ะ และการออกแบบในครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถยนต์ 4 ล้อคันแรกของ Mazda นั่นก็คือ R360 Coupe นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าหรูหราพรีเมียมสุดๆกันเลยนะคะ ซื้อไปเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ และในส่วนของวันนี้ค่ะ ดิวก็จะพาทุกท่านมาชมในรุ่นของ Mazda 3 นั่นเองนะคะ รุ่นนี้ราคา 1,237,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรพิเศษจากรุ่นปกติบ้าง หรือมีอุปกรณ์พิเศษใด ๆ เพิ่มเติมนะคะ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือล้อแม็กนะคะ ขอบ 18 สีดำแบบนี้เลยให้ความเป็นสปอร์ตมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับฝาครอบดุมล้อนะคะ พิเศษสีแดงแบบนี้เลยโลโก้ Mazda นะคะ ครบรอบ 100 ปีนะคะ รุ่นนี้เนี่ยพิเศษ limited มากเลย เพราะว่ารถที่เป็นรุ่นปกติเนี่ยจะไม่สามารถซื้อได้จะเป็นเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ค่ะ เพิ่มความพิเศษเข้าไปอีกนะคะ แท็กชื่อ 100 ปีแบบนี้ค่ะ พิเศษครบรอบ 100 ปี ด้านข้างทั้งสองข้างเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ถัดมาเลยอันนี้พิเศษมากๆแน่นอนนะคะ ซึ่งในรุ่นปกติเนี่ยไม่มีค่ะ นั่นก็คือหลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังรอคอยอยู่ตอนนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะเรามาดูภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะอันดับแรกเลยค่ะ ก็จะประกอบด้วยคอนโซลสีขาวแต่งหุ้มหนังสีขาวแบบนี้นะคะ กับแผงข้างประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกันนะคะ เย็บได้จริงเดินได้แบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความหรูหรามากขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะพิเศษมากๆเลยสำหรับเบาะหนังสีแดงเบอร์กันดีแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ ที่พนักพิงศีรษะครบรอบ100 ปีของ Mazda ที่เบาะคู่หน้านะคะ ถัดลงมาค่ะพิเศษมากๆเลยสำหรับพรมค่ะสีเดียวกับเบาะเลย สีแดงเบอร์กันดีแบบนี้มาพร้อมกับแท็กชื่อ Mazda 100 ปี เช่นเดียวกันค่ะ และพิเศษยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับก็คือกุญแจรุ่นพิเศษแบบนี้เลยนะคะ มีกล่องให้เปิดมาภายในจะเป็นกุญแจปั๊มลายโลโก้พิเศษครบรอบ 100 ปีของ Mazda แบบนี้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ Welcome Pack ค่ะ หนังสีแดง สีแดงเดียวกับเบาะเลยแบบนี้นะคะ พิเศษสุดๆไปเลยค่ะ และยังจะได้รับในส่วนของหมวกแก๊ปนะคะของทาง Mazda ฉลองครบรอบ 100 ปีเช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถยนต์ Mazda3 รุ่นพิเศษ 100 ปี Anniversary Edition ค่ะ ดูหรูหราพรีเมียมสุดๆไปเลยนะคะ แถมยังได้หลังคาซันรูฟไฟฟ้าแบบนี้มาอีก เรียกได้ว่าคุ้มมากเลยจริงๆนะคะ และนอกจากความพิเศษที่ลูกค้าจะได้รับจากรุ่นปกตินี้แล้วเนี่ย ลูกค้ายังถือว่าได้เป็นการฉลองครบรอบ 100 ปีของ Mazda อีกด้วยนะคะ และหากลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจอยากสัมผัสรถจริงนะคะ เรียนเชิญได้ที่โชว์รูม Mazda ชลบุรีทั้ง 5 สาขาเลยค่ะ หรือสามารถทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ตามช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ